พาไปชมความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลสวยๆคุณผู้ชมค่ะล่าสุดเนี่ยมีเจ้าหน้าที่สามารถบันทึกภาพการอวดโฉมของวาฬบรูด้ายักษ์เอาไว้ได้นะคะที่กำลังว่ายน้ำแล้วก็หากินอยู่ที่บริเวณชายฝั่งบางสนพิกัดอยู่ที่ชุมพรค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่คือภาพมุมสูงนะคะเราก็จะเห็นวาฬบรูด้าขนาดใหญ่เลยบันทึกได้จากอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนค่ะทำให้เราเห็นทัศนียภาพความสวยงามของท้องทะเลชายฝั่งแล้วก็วาฬบรูด้าที่กำลังแหวกว่ายหากินอาหารอย่างสบายใจ บริเวณชายฝั่งทะเลของจังหวัดชุมพรนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะโพสต์โดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะพร้อมระบุข้อความนะคะว่าพาชมวาฬบรูด้าหากินบริเวณชายฝั่งชุมพร วันที่ 28 กันยายน 2565 โดยทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะก็ได้ออกไปสำรวจติดตามวาฬบรูด้าตามที่ได้รับแจ้งมาจากเครือข่ายบริเวณชายฝั่งชุมพร ผลการสำรวจก็พบวาฬบรูด้าตัวนี้อยู่บริเวณอ่าวบางสนพิกัดอยู่ที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนั่นเองค่ะ และจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าไม่ตรงกับอัตลักษณ์ของวาฬบรูด้าในฐานข้อมูลที่มีอยู่นะคะและจากการตรวจสุขภาพโดยใช้ภาพถ่ายแล้วก็การสังเกตระยะไกลนี้นะคะก็พบว่าอัตราการหายใจปกติร่างกายก็สมบูรณ์ดีบนลำตัวด้านขวาก็มีรอยแผลเป็นหลุมมาค่ะแต่ว่าหายแล้วทางนี้นะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวก็เอาไปตรวจสอบอัตลักษณ์โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่แหละค่ะเป็นวาฬบรูด้ายักษ์นะคะอวดโฉมอยู่ที่จังหวัดชุมพร มาต่อกันอีกหนึ่งที่เราอยู่ในพื้นที่ภาคใต้จากชุมพรขยับไปหน่อยเป็นที่จังหวัดกระบี่ทางอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีพิกัดตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่แห่งนี้นะคะไปเจอนี่เลยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ มันคือฉลามวาฬตัวใหญ่เลย2ตัวนี่ ยาวประมาณ6เมตร กำลังว่ายน้ำหากินแพลงก์ตอนอยู่บริเวณทะเลหน้าเกาะห้อง ฉลามวาฬที่พบเจอนั้นค่ะทางเจ้าหน้าที่ของอุทยานที่ประจำอยู่ที่หมู่เกาะห้องนะคะเขาก็ได้บันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะเพื่อใช้ในการวิจัยแล้วก็การสำรวจสัตว์ทะเลหายากดูค่ะคุณผู้ชมมีลายด้วยนะคะ ซึ่งคาดว่า นี่เลยคุณผู้ชมน่าจะเป็นฉลามวาฬคู่รัก เป็นแฟนกันน่ะที่พากันว่ายน้ำออกหากินโดยก็ไม่ได้ตื่นตกใจต่อเรือของเจ้าหน้าที่อุทยานที่กำลังแล่นมาใกล้ๆนะคะแล้วก็พบว่าได้เข้ามาหากินต่อเนื่องในบริเวณนี้เป็นประจำด้วย เราไปเจอนายวีรศักดิ์ศรีสัจจังนะคะท่านเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติธารบกขรณีจังหวัดกระบี่ก็บอกว่าฉลามวาฬที่พบทั้งสองตัวเป็นการบ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลกระบี่ได้เป็นอย่างดีแล้วก็ต้องขอเตือนไปยังชาวเรือแล้วก็เรือนำเที่ยวนะคะก็ช่วยกันหน่อยค่ะให้ขับเรือด้วยความระมัดระวังนะคะเพราะว่าถ้าขับไวๆนี้นะคะอาจจะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไปชนฉลามวาฬจนได้รับบาดเจ็บได้ก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ความสวยงามแห่งใต้ท้องทะเลแบบนี้ไว้นานๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ